สิ่งที่ควรพิจารณาเนืองๆ ภิกขุทั้งหลาย ฐานะห้าประการนี้ อันสตรี บุรุษ คฤหัสถ์หรือบรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆ ห้าประการเป็นอย่างไร คือสตรี บุรุษ คฤหัสถ์หรือบรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆว่า 1. เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ 2. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ 3. เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ 4. เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น 5. เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร สตรี บุรุษ คฤหัสถ์ หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ภิกขุทั้งหลาย ความมัวเมาในความเป็นหนุ่มสาว มีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลาย ประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆ ย่อมละความมัวเมา ในความเป็นหนุ่มสาวนั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล สตรีบุรุษ คฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร สตรีบุรุษ คฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ภิกขุทั้งหลาย ความมัวเมาในความไม่มีโรคมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆ ย่อมละความมัวเมาในความไม่มีโรคนั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล สตรีบุรุษ คฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ภิกขุทั้งหลายความมัวเมาในชีวิตมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความมัวเมาในชีวิตนั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แลสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ภิกขุทั้งหลายความพอใจความรักใคร่ในของรักมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความพอใจความรักใคร่นั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แลสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นภิกขุทั้งหลายกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายเมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละทุจริตเหล่านั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือว่าทำให้เบาบางลงได้ ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แลสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่มีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติล้วนมีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆมรรคย่อมเกิดขึ้น อริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้น เมื่อเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ย่อมละสังโยชน์ได้อนุสัยย่อมสิ้นไป อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติล้วนมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆมรรคย่อมเกิดขึ้น อริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้น เมื่อเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ย่อมละสังโยชน์ได้ อนุสัยย่อมสิ้นไป อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่มีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ล้วนมีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆมรรคย่อมเกิดขึ้น อริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้น เมื่อเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ย่อมละสังโยชน์ได้อนุสัยย่อมสิ้นไป อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติล้วนจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆมรรคย่อมเกิดขึ้น อริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้น เมื่อเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ย่อมละสังโยชน์ได้อนุสัยย่อมสิ้นไป อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่มีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นโดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติล้วนมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เมื่ออริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆมรรคย่อมเกิดขึ้น อริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ ย่อมละสังโยชน์ได้อนุสัยย่อมสิ้นไป สัตว์ทั้งหลายย่อมมีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามธรรมดาพวกปุถุชนย่อมเกลียดถ้าเราพึงเกลียดธรรมนั้นในพวกสัตว์ผู้มีอยู่อย่างนั้นเป็นธรรมดาข้อนั้นไม่สมควรแก่เราผู้เป็นอยู่อย่างนี้ เรานั้นเป็นอยู่อย่างนี้ทราบธรรมที่หาอุปธิมิได้เห็นการออกบวชโดยเป็นธรรมเกษมครอบงำความมัวเมาทั้งปวงในความไม่มีโรคในความเป็นหนุ่มสาวและในชีวิต ความอุตสาหะได้มีแล้วแก่เราผู้เห็นเฉพาะซึ่งนิพพาน บัดนี้เราไม่ควรเพื่อเสพกามทั้งหลายจักเป็นผู้ประพฤติไม่ถอยหลังตั้งหน้าประพฤติพรหมจรรย์